สวัสดีพี่น้องนะครับ พ้อกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อยู่สวนไดโนเสาร์นะครับ อยู่สวนไดโนเสาร์สหัสขันธ์ เป็นไดโนเสาร์ระดับโลกแล้วพี่น้องนะครับ พอดีหนุ่มร้อยเอ็ดได้มานะครับ ก็เลยจะเอาบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับ เอาบรรยากาศไดโนเสาร์ให้เบิ่งกันนะครับ เด้อ นี่ เอาตัวนี้ก็เป็นพันธุ์หยังเนี่ย หนุ่มร้อยเอ็ดยังบ่ได้สัมผัสกันนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งกันจ่อๆ นะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันนะครับ ครับ ไดโนเสาร์นะครับ เอา นี่เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ใดก็ยังบ่ฮู้นะครับ เอา เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดจะถ่ายให้เบิ่งกันนะครับ เอา เขี้ยวแหลมนะครับ พันธุ์นี้นะครับ แพนะครับ เขี้ยวแหลมนะครับ อันนี้ไดโนเสาร์นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ของไดโนเสาร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องนะครับ นี่เป็นภาพจำลองนะครับ เป็นหุ่นจำลองนะครับ บ่อนภาพจำลองนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ เป็นหุ่นจำลองกันนะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็บ่คือกันนะครับ เอา แต่ว่าก็ห้ามจับนะครับ เอา นกกระขี้นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก็คนละแบบนะครับ พันธุ์คอยาวคอสั้นนะครับ เอาหลายๆ สายพันธุ์กันนะครับ เอา สายพันธุ์นี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์กินพืชนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นสายพันธุ์กินพืช สายพันธุ์กินพืชกัน แต่คนก็บ่ค่อยหลายปานใดนะพี่น้องนะครับ คนก็จะบ่หลายบ่หนาแน่นปานใดนะครับ เอา ตัวหนึ่งก็อยู่ในอยู่ไกลๆ พุ้นละนะครับ เอา ฝากไปหาเด็กๆ เด้อนะครับ อยากเบิ่งไดโนเสาร์คอสั้นคอยาวนะครับ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ก็มานะครับ อยู่สหัสขันธ์กันนี่ละนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ อยู่ป่าเต่านะ ป่าหยังต้นหยังก็บ่ฮู้ละครับ เป็นพิพิธภัณฑ์จำลอง เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันต่อไปนะครับ เอา เดี๋ยวครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันอีกระยะหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนกันนะครับ เข้าไป อันนี้ก็หม่องบำบัดน้ำของทางอุทยานไดโนเสาร์สหัสขันธ์นะครับ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ เอา หนุ่มร้อยเอ็ดสิพาไปเบิ่งนะครับ เอา พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สิรินธรนะครับ อุทยานโลกไดโนเสาร์ เอา เข้าไปเบิ่งประตูกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ เอา เพิ่นสิ เขาหนุ่มร้อยเอ็ดเขาบ่ อายุมันเกิด <laughs> นะครับ เอา นี่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ ทางพุ้นก็เป็นภู ก็น่าจะเป็นภูเขาเก่านะครับ ที่ไดโนเสาร์อยู่นะครับ เอา เดินไปนี่ละนะพี่น้องนะครับ ครับ เอา เดี๋ยวเข้าไปน่าจะนะครับ